สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักเนาะของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ไม่ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะ นำ รับฟังเพื่อความบันเทิงจอยๆได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าพลังงานค่อนข้างตรงเนี่ย ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ที่พลังงานนะคะของ ชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ จะเป็นไงบ้างเอ่ย มาดูกัน ไพ่มีขึ้นอัศวินถือเหรียญนะคะ มีพลังงานสี่ถ้วย มีพลังงานอัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็มีพลังงานไพ่เดทเนาะขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสนะคะ ทิศทางในแง่มุมของความรักความรู้สึกเนาะ มนมองว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากขนาดนั้น สำหรับชาวธาตุดินน่ะในเวลานี้นะคะ ถามว่าไม่คิดเลยเหรอ ก็ไม่เชิงไม่คิดเลย แต่ว่าคุณน่ะไม่ได้เอามาไว้เป็นลำดับหนึ่งอะ ไม่ใช่เป็นแบบสมมุติว่า ถ้าการให้ความสำคัญกับเรื่องราวอะไร เรื่องความรักจะไม่ใช่อันดับแรกของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ มนมองว่าทิศทางในตอนนี้มันเหมือนกับทิศทางของคนที่ อยู่ในจุดที่พยายามอยากจะ ending กับปัญหาหรือว่ากับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ พลังงานมีขึ้นไพ่เดทขึ้นมาด้วย บางคนมี เรื่องราวที่คุณต้องจัดการอะ ปัญหาที่คุณอยากจะจบให้ได้ หรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าจบได้ ending ได้มันจะค่อนข้างโอเคเนาะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับการที่พยายามจะ support อะไรบางอย่างในแง่มุมของความรู้สึกอยู่นะคะ support ในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกที่เป็น way ของการที่แบบ คุณจะได้มีแนวทางในการคิดในการตัดสินใจจริงๆ มนว่าในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับ ตัวคุณอะถ้าได้เจอใครนะคะ ชาวธาตุดินเหมือนว่าจะเป็นพลังงานของสาย support แล้วก็ตัวคุณเองก็เหมือนกัน มันมีความเป็นสายเปย์อยู่นะ ช่วงเวลาตรงนี้อะค่ะ บางคนอาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะ เป็นคนที่แบบทุ่มเทแล้วก็รู้จักในเรื่องของการแบบ ที่จะ support คนรักอะ ทั้งการเงินของขวัญของฝากอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะ ทีนี้พลังงานต่อไปที่เราจะไปดูกันเนาะเรารู้สึกว่าบางคนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ พลังงานเก่าๆ มันมีในเรื่องของการ rebirth พลังงานขึ้นมาบางอย่างด้วย rebirth พลังงานในแง่มุมของความรู้สึก rebirth ในแง่มุมของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะที่ขึ้นมาเนาะ พลังงาน step นะในการวาง passion ความรู้สึก มันว่าจะเป็น passion ในรูปแบบของการเริ่มต้นเรื่องงาน เริ่มต้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ เริ่มต้นเรื่อง การที่จะมีทิศทางในการไปต่อข้างหน้านะคะ ประมาณนี้เลย พลังงานที่ขึ้นมา เป็นพลังงานของคนที่เรารู้สึกว่าชาวธาตุดินในเวลานี้นะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องรักอย่างเต็มที่ก็จริง แต่ว่าอาจจะมีพลังงานคนเก่าๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าถ้าเป็นพลังงานใหม่มันว่าก็เป็นคนที่เขาอยากมาเริ่มต้นกับ passion การเรียนรู้อยากให้คุณเปิดโอกาสในมุมมองความรู้สึกต่างๆเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าแล้วพลังงานของชาวธาตุดินล่ะคะ จะเป็นยังไงอีกนะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะจ๊ะ พลังงานของชาวธาตุดินจะเป็นยังไงอีกคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 6 เหรียญนะคะ มีไพ่ The Lover มีไพ่พลังงาน Seven of Swords นะคะ แล้วก็มี 3 เหรียญนะขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้มันว่าเป็นโอกาสหรือว่าเป็นทิศทางในแง่มุมของความรักความรู้สึกนะคะ ที่ตัวคุณอาจจะ รู้สึกว่าเราผ่านความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเศร้าแบบบางคนน่ะ เหมือนกับเคยเจอการแบบถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังมานะคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มั่นใจกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาต่อจากเนี้ยอย่าง 100% เนาะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่ ทำให้ตัวคุณหายความแบบระแวดระวังอะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้ได้ก่อน ช่วงเวลานี้มนว่าจะมีการพัฒนาการเริ่มต้นหรือมีแนวทางโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นแง่มุมความรู้สึกที่มันจะได้มีการพัฒนาหรือเติมเต็มสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางของความรู้สึกนะคะต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ คือมองว่าคนที่เข้ามาต้องเป็นลักษณะของมุมมองการแชร์ริ่งเรื่องราวต่างๆกับคุณได้ แชร์ริ่งมุมมอง แชร์ริ่งความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่สามารถแชร์กันได้เนี่ยมันก็รู้สึกเป็นเรื่องยาก ใน step ต่อไปที่จะมีการพัฒนานะคะในความสัมพันธ์เนาะ พลังงานประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ใน way ที่คุณเองอาจจะต้อง ได้มีการแบ่งปันนะคะ ได้เปิดความเป็นตัวตนมากขึ้นเหมือนกันเนาะ คือถ้ามีปัญหาอะไรอะมนมองว่า มันจะเป็นในลักษณะของการพูดคุยปรึกษาหารือกันมากขึ้นนะ ถ้าคุณไปใน step คุณอยากได้คนที่สามารถคุยกันได้ ปัญหาต่างๆก็คุยกันได้ ไม่ใช่แบบว่าเก็บมาคิดเยอะคิดมากแล้วให้คุณกังวลใจนะคะ ประมาณนี้ เพราะมันรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้วางใจกับการที่แบบจะให้ใจใครไปแบบ 100% เหมือนเดิมแล้วเนาะ ฉะนั้นเนี่ย step ต่างๆ มันก็ต้องอยู่ในภาวะที่แบบขอให้เรามั่นใจหน่อยเถอะ ขอให้เรามีความมั่นคงมั่นใจในการที่จะ ได้เลือกหรือว่าได้ขยับไปกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมา มันมองว่าเป็นทิศทางพลังงานของโอกาสทางความรักนะที่กำลังจะ เข้ามานะคะ หาคุณนะ โอกาสในแง่มุมของความรักความรู้สึกเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ในแง่มุมของความรักความรู้สึกนะ บางคนน่ะเหมือนว่าอยู่ในสถานการณ์ของการได้มีทางเลือก บางอย่าง แล้วก็อยู่ในภาวะของการที่คุณกำลังพัฒนาตัวเองให้เป็น best version ได้ด้วย มีโอกาสทางเลือกทางความรักนะคะ พลังงาน The Lover เนี่ย มนรู้สึกว่าคุณน่าจะได้เจอกับ พลังงานที่คุณมี passion ร่วมด้วย ความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้น่าจะเป็นในรูปแบบของ passion ความรู้สึกพลังงานที่มันก็ดีต่อใจประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในแง่มุมของความคิดความรู้สึกนะคะ ในทิศทางต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ทิศทางพลังงานแง่มุมความคิดความรู้สึกเนาะ แล้วก็สเต็ปของใครนะคะ ที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณนะ ชาวธาตุดิน เรามาดูกันดีกว่า พลังงานของใครหรอ ที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักในตัวของ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ ไพ่มีขึ้นพลังงาน 10 เหรียญ มีพลังงาน The World Six of Swords แล้วก็มี The Tower นะคะ ขึ้นมานะ เป็นพลังงานในรูปแบบของความรักความรู้สึกเนาะ ที่มันมองว่ามันน่าจะอยู่ในจุดที่ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเนาะ เป็นทิศทางพลังงานของโอกาสความรู้สึก passion พลังงานนะคะ ในการที่แบบ จะไปต่อจะไปในเวไหนดีนะคะ ในทิศทางที่ อยากจะขยับไปต่อในทิศทางข้างหน้านะ ทีนี้เนี่ยมันมองว่ามันมีโอกาสของความสำเร็จ success การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ มีโอกาสดีๆตรงนี้อยู่นะคะที่จะเกิดขึ้นมานะ แล้วก็มันเป็นพลังงานที่ มันว่าคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์ในความเป็นคุณด้วย เป็นคนที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง เป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย การที่เขาเข้ามามันคือแบบ เรื่องราวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ของตัวคุณมากๆ เซอร์ไพรส์แบบตัวคุณสุดๆนะคะ เหมือนประมาณว่าคิดไม่ถึงนะว่าจะเป็นคนคนนี้เนาะในการที่เขาจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือว่าจะเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณในเวลานี้เขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ที่ไม่ทันตั้งตัว เป็นลักษณะของพลังงานประมาณนี้เนาะ ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ แง่มุมของความรัก ความรู้สึกเนาะ มันมองว่ามันเป็น step ของการที่จะ move ไปข้างหน้านะคะ คนคนนี้นะมันเหมือนกับเขาเป็นคนที่น่าจะ เวลาที่มีปัญหาอะไรอะเขาไม่ค่อยได้แบบจมอยู่กับสถานการณ์ปัญหานั้นนานๆเนาะ ค่อนข้าง move ได้ไว แล้วก็เป็นลักษณะของการที่มีพลังงานของการแบบ เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้ มีพลังงาน feeling ความอบอุ่น ถ้าใครอยู่ใกล้เขามันว่ามันเป็นลักษณะของความแบบใจฟูอะ บางคนอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการทำงานต่างประเทศนะคะ อาจทำงานในบริษัท ต่างชาติแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็มนว่าคนคนนี้เป็นคนที่ตรงตาม checklist หรือว่าตรงตามเป้าหมายของคุณอยู่แล้วด้วยนะ คือมีคุณสมบัติอะไรที่ตรงใจไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เลยซะทีเดียวแบบนั้นนะ มนว่าตรงใจคุณด้วย ตอบโจทย์คุณในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ พลังงาน The World ขึ้นมานะ บางคนนะเขาอาจจะเป็นเป้าหมายที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ พลังงานขึ้นThe Tower เนี่ยนะ เรารู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมาย มันเกินความคาดหมายไป หรือว่าการเข้ามามันอาจจะแบบปุบปับ หรือมีความกระทันหันกว่าที่คุณคิดนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานมันจะเป็นยังไงอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ใน step แล้วก็ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะใน step แล้วก็ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ คือจริงๆมนว่านะ พลังงานคนคนนี้เนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่ตรงตามสเปคคุณเหมือนกันนะ มันมีคำว่าตอบโจทย์ขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าพลังงานเนาะมันจะเป็นใน step ไหนต่อไปนะคะ พลังงานที่จะขึ้นมา คนคนนี้นะเขามีความคิดหรือว่ามีความรู้สึกยังไงต่อชาวธาตุดิน คนคนนี้เขารู้สึกยังไงต่อชาวธาตุดินคะ คนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรัก ในตัวคุณเนี่ยนะ 8ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ มีพลังงาน 6 ถ้วย อ๋อมีพลังงาน 9 ถ้วยขึ้นมานะคะ พลังงานความสุข พลังงานความ happiness นะคะ แล้วเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านบวก พลังงานความสุข จากตัวของคุณนะ คุณมีพลังงานอะไรเก่าๆขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้นะ พลังงาน 6 ถ้วยขึ้นมา สิ่งเก่าๆ การฟื้นฟูพลังงานอะไรเก่าๆ แล้วก็ทิศทางโอกาสของการได้ เริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ เป็นทิศทางของการเริ่มต้นจริงๆ เริ่มต้นไปในเวที่เรามองว่ามันก็เป็นสเต็ปที่มันน่าจะโอเคอยู่นะ คนคนนี้นะ มันว่าเขาอยากให้คุณเปิดโอกาสให้ขึ้นพลังงาน opportunity อยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาหน่อย อยากให้คุณแบบให้โอกาสเขาในการที่เขาจะได้เข้ามานะคะ ดูแลศึกษาเรียนรู้ learning กับคุณนะคะ เป็นโอกาสที่เขาอยากได้รับจริงๆ เป็นการเริ่มต้นน่ะ ในแง่มุมของความรู้สึกหรือว่าในแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะ ในสเต็ป ที่จะก้าวต่อไปจากนี้เนาะ ในนี้ทิศทางพลังงานมันเหมือน 6 ถ้วยนะ มนมองว่าเป็นโอกาสทางความรักทางความรู้สึกที่มันแบบ มันมีการฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาระหว่างกันและกันด้วยประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ฟื้นฟูในเรื่องราวของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็เป็นแนวทางทิศทางของ การที่คุณจะได้รับข่าวดีข่าวคราวโอกาส การติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้เร็วๆนี้ คือพลังงาน8ไม้เท้ารู้สึกว่าเร็วๆนี้น่าจะเป็นการสื่อสารมาผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งอะเข้ามาหากับชาวธาตุดิน คุณก็จะได้รับข้อความได้รับการแบบตอบกลับจากเขาคนนี้นะคะ คุณก็จะรับรู้ได้แหละว่าเขาเป็นใครเนาะ คนที่เขาจะมาคลั่งรักในตัวคุณเร็วๆนี้น่าจะ ได้มีการสื่อสารมาถึงคุณนะคะ ในเร็วๆนี้เลย แล้วก็มันมองว่าเป็นพลังงานที่เน้นในเรื่องของการสื่อสาร ไม่ใช่แบบ ไม่พูดไม่คุยดุ่มๆเข้ามา ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เป็นพลังงานที่น่าจะได้เน้นในรูปแบบของการสื่อสารจริงๆเนาะ แล้วก็เป็นในรูปแบบทิศทางพลังงานที่วันว่าบางคนน่ะ ต้องบอกแบบนี้เป็นพลังงานที่คุณคุ้นเคยมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าจะเป็นพลังงานเก่าๆ หรือว่าเป็นพลังงานคนที่คุณเคยรู้จักนะคะ ประมาณนี้นะ ทิศทางพลังงานมันจะเป็นยังไงอีก ทิศทางพลังงานจะเป็นใน step ไหนอีกเรามาดูกันนะคะ ภาพบรรยากาศภาพรวมเนาะของ พลังงานในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกนะคะ จริงๆมันว่าในความรู้สึกมันเหมือนกับเขารู้สึกคิดถึงคุณ ถ้าบางคนเป็นพลังงานคนเก่าๆร่วมกันถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวธาตุดินในเวลานี้เป็นยังไงมันว่าเป็นความคิดถึงนึกถึง memory ความทรงจำดีๆ ถ้าเป็นพลังงานใหม่ มันก็มองว่าเขามองว่าคุณน่ารัก คุณดูแบบน่าเอ็นดู น่าทะนุถนอม ดูเป็นคนที่ ดีต่อใจประมาณเนี้ยพลังงานที่ขึ้นมานะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นในรูปแบบหรือว่าเป็นในเวไหนอีกนะคะ มาดูกัน มนขอใช้เป็นสำรับนี้นะ มนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขามีเกณฑ์ในการที่จะ take action นะคะ ยังไงมาถึง ชาวธาตุไฟ ขออภัยค่ะ ชาวธาตุดินบ้างนะ มาดูซิ คนคนนี้เขามีเกณฑ์ในการที่จะ take action มาถึงชาวธาตุดินยังไงบ้างนะคะ โอ้ไพ่นี้ขึ้น3ไม้เท้านะ มีพลังงาน The Star นะคะ มีพลังงานราชินีถือเหรียญเนาะ แล้วก็เป็นพลังงาน6ดาบขึ้นมานะคะ เพราะว่าคนคนนี้โอกาสในการที่จะ take action มาจะมาในรูปแบบมาใน way ของการที่ทำให้คุณได้เห็นถึงพลังงานบางอย่าง ซึ่งเป็นพลังงานใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานใหม่ขนาดไหนหมายความว่าคุณเริ่มที่จะเห็นปลายทางหรือเห็น แง่มุมของ ความหวังในความสัมพันธ์ได้ สมมติว่าบางทีเราอยู่กับความสัมพันธ์ที่เอ้ยไม่เห็นปลายทางนะ ไม่เห็นรู้ว่าเราจะแบบไปกับคนนี้ต่อใน step ไหนได้เลยอะ ยังนึกภาพไม่ออก ยังมองไม่ออกนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ย ในการ take action มาเขาจะทำให้คุณได้เห็น ถึงปลายทางหรือโอกาส พลังงานนั้นๆที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย จะเป็นในรูปแบบของพลังงานที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทีนี้ทิศทางพลังงานนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น สำหรับเรื่องราวระหว่าง ตัวคุณตัวเขานะคะ มันก็จะเป็นทิศทางพลังงานของโอกาสความรู้สึกนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันจะเริ่มเปล่งประกาย คือการ take action มาแล้วมันทำให้เราเห็นถึงความหวังอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ปลายทางที่จะเกิดขึ้นได้ เหมือนว่ามันก็เป็นการ take action ที่มันโอเคนะ ถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่างมันจะได้รับการ clearing ถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่างเหมือนว่าจะได้ clearing แล้วก็ได้ move on ไปข้างหน้าไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันโอเค มันดีต่อใจ มัน happy ที่เราจะ ได้ทำในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางต่างๆในตอนนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางแหละ คือมันได้เคลียร์กับพลังงานปัญหาการ take action ของเขาก็ มันมีจังหวะของการ รอคอยกันอยู่ อาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางไหม เข้ามาเกี่ยวเนื่อง เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นความรักที่มันเหมือนกับมีในเรื่องราวของ จังหวะของการรอคอยซึ่งกันและกันนะสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะมีระยะทางก็ได้ อาจจะไม่ได้แบบอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดเดียวกันประมาณนี้นะคะ หรือว่ามันอาจจะต่างอำเภออะไรแบบนี้ คือมันต้องมีระยะทางอะ แล้วก็มนว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องรอคอยสักนิดนึง มันอาจจะไม่ใช่แบบ ในแง่มุมที่เข้ามาแบบโชะโชะโชะแบบโอ้โห แล้วไปกันใน step ถัดไปเลยทันที มันเป็นทิศทางที่ค่อยๆ พัฒนาไปสู่ความมั่นคงด้วยพลังงานขึ้น Queen of Pentacles มนรู้สึกว่ามันมั่นคงแต่ว่ามันช้าแล้วมันก็เรื่อยๆ มันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่เน้นว่ามันสม่ำเสมอแล้วก็มาเรื่อยๆอะค่ะ เรียงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางเนาะมันจะเป็นไปใน step ไหนนะคะสำหรับคนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักในตัวของชาวธาตุดินนะ 6ไม้เท้านะคะ The Moon มีพลังงาน4เหรียญ2ไม้เท้าแล้วก็มีพลังงาน2ดาบเนาะอยู่ในเวของการที่จะตัดสินใจละค่ะ ก็รู้สึกว่าเปิดโอกาสกันเป็นทางเลือกตัวเลือก แต่ว่าก็ยังจะใช้เวลาในการพิจารณากันอีก ใน step หนึ่งที่เป็น step ที่ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เป็นจังหวะที่รู้สึกว่า อย่าง2ไม้เท้าขึ้นมามันเป็นจังหวะ ที่รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของ passion พลังงานความรู้สึกนั่นแหละประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ เป็นการคิดเยอะคิดวกคิดวนคิดมากเหมือนกัน คือคุณน่ะยังลังเลอยู่ มันต้องบอกแบบนี้พลังงานมันขึ้นมามี เรื่องของความลังเลความสับสนนะคะ ก็อาจจะอยู่ในภาวะของความลังเลในการที่จะตัดสินใจ กับแง่มุมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะ ก็มองว่าไปต่อได้แต่ก็ต้องใช้ความพยายาม แล้วก็ ต้องอยู่ในจุดที่เราก้าวข้ามผ่านความลังเลตรงนี้ไปให้ได้นะคะ คิดให้เยอะ คิดให้รอบคอบ มาดูคำแนะนำจากไพ่กัน ไพ่อยากบอกอะไร เด็กถือไม้เท้านะคะ มีพลังงาน8ดาบ 6เหรียญ เด็กถือเหรียญ แล้วก็มี8ถ้วยเนาะ ถามว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ออกมาบอกว่ากำแพงทางความรู้สึกเกณฑ์ criteria ต่างๆ ข้อจำกัดอะ เรามีได้ แต่เราก็ต้องพิจารณาดูให้ดีเนาะ ว่าอะไรที่มันแบบ ควรค่าแก่การที่เราจะนำมาพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ คุณสามารถแชร์ลิงก์เรื่องราวต่างๆนะ ให้กับ คนรอบข้างนะ คนที่คุณแบบไว้วางใจให้ฟังเรื่องราวต่างๆของคุณได้นะ ในช่วงเวลานี้มันว่าบางทีมันต้องมีการแชร์กันออกไป รวมถึงความสัมพันธ์น่ะ มันตอบโจทย์คุณไหม ในเรื่องของความแฟร์ความยุติธรรมที่คุณเคยตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ตอบโจทย์คุณจริงๆไหม เพราะว่าบางคนอ่ะมันรู้สึกว่าบางทีอ่ะความสัมพันธ์บางอย่างมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณอย่างเต็มที่เนาะ มันก็จะอยู่ใน way ที่ โอเคจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมสำหรับตัวคุณ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันสามารถ sharing กันได้ แฟร์กันในหลายๆเรื่องในหลายๆมุมมองนะคะ ก็จะต้องให้สามารถที่จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะคะ ประมาณนี้เลยจ้า พลังงานที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในส่วนของ passion การเริ่มต้นในแง่มุมของความรู้สึกเนาะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อ มันจะเป็นไปใน way ไหนนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ pass ผ่านในเรื่องราวของแบบ step นี้ไปแล้ว มนรู้สึกว่าคำแนะนำเนี่ยก็ออกมาอยู่ในจุดที่แบบถ้าเกิดเราพยายามแล้วค่ะ มี passion กับสิ่งต่างๆ อย่างเพียงพอแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วมนว่า ถ้าสถานการณ์ไหนที่คุณรู้สึกแบบมันไม่น่าใช่สำหรับคุณ มันไม่ไหว มันแบบ มันเหนื่อย หรือว่ามัน toxic อะ มันไม่ happy อะ คุณเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับ ปัญหาในนั้นได้นะ บางทีทุกๆปัญหามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโห ต้องแก้ให้มันแบบ ราบเรียบแบบว่าโห ต้องแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ มนรู้สึกว่าบางปัญหาถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็แค่เดินหันหลังให้กับสถานการณ์นั้นได้นะคะ คือคุณต้องพิจารณาดูว่า ในความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ย คนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณเนี่ย ตอบโจทย์ ในแง่มุมของความรู้สึกคุณจริงไหม ตอบโจทย์ในแง่มุมของ การคิดการกระทำหรือว่าการตัดสินใจนะคะ ในรูปแบบของคู่ชีวิตที่คุณจะมองกันเป็น partner ใน step ต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงอีกเนาะ พลังงานจะมีลัคนาหรือว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวมีน ชาวกันนะคะ ชาวกุม พิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ